ลวก็จะพูดอะไรของบางอย่างอะไรนี้ก็ได้แลบแลบสวัสดีครับเดี๋ยวเดเดะเดอเปิดกันสวัสดีครับทุกคนอัญยองสวัสดีครับวันนี้ผมก็ใส่เสื้อเห็นไหม all day รักได้ใหม่นะไม่ยิ้มนะครับแต่บอกก่อนอื่นเลยคพันสี่ร้อยโอ้ย สวัสดีครับก็ขึ้นขึ้นสองพันเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาแนะนําครับนี่พันพันเจ็ดแล้วพันเจ็ดแล้วพันแปดแล้วสวัสดีครับน้องพันเนี่ยครับครบสองพันเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาไลฟ์เลยโอเคสองพันแล้วโอเคครับก็เดี๋ยวพาเพื่อนอีกสามคนนะครับผมมาร่วมไลฟ์ด้วยวันนี้สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย สวัสดีครับหมิงนะครับสวัสดีครับแก้มขาวสวัสดีครับปูนครับโอเคก็มานี่คือนักแสดงจากซีรีส์อเวอร์เดย์นะครับผมรักได้ใหม่นามีนนะครับผมก็จริงๆนี้เรามานั่งทําอะไรเราแต่งตัวชุดหล่อขนาดนี้เพราะว่าเราจะเข้ารายการแข่งอ่าเราเราจะเข้ารายการแข่งนะครับผมก็ใกล้แล้วเนาะอีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่นาทีช่างผมก็ก็มาดูมาดูรายการแข่งกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็พวกเรานะครับ นักแสดงจากค่ายถ่ายที่สุโขทัยจริงๆก็ไม่ได้มีแค่สี่คนยังมีเพื่อนๆอีกสิบคนเนาะแต่ว่าวันนี้เราก็แบบถ้ามากันทั้งคใครก็เออแล้วทั้งแกงก็คปวนหัวพี่รุ่งทำคงแบบตีอ่ะจริงเพราะว่าโซนมากก็จริงๆมาแค่เท่านี้ครับเป็นตัวแทนละกันเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนก็มารีแคปดีกว่าเอาวันเดย์ทีทีเก้าทุกคนมันเขาจะปวดหัวกันไหมถ้าเราถ่ายมุมนี้นั่นสิเพราะเขาต้องนอนเร็วนอนนอนดึกอ่าหรือว่าเราจะแบบเป็นฟลอย่างน แต่ตั้งกล้องเหรอผมสั่งเลยคุณหา้าเลยดีๆีดีาแพี่กล้องมันโดนยิงเดี๋ยวนะกลางเออกลางผมว่าน่าจะนี่อย่างนี้มันเช่ชแต่ผมแต่เราก็จะไม่เห็นคนดูคอมเมนต์คอมเมนต์ใช่ผมว่าเราถือดีกว่าเดี๋ยยอมถือเองโอเคแต่คุณเข้าเข้าเฟรมกันมาโอเคพูดรีแคป รีแคป EP 9ไหนทุกคนดูอเวาร์เดี EP 9แล้วยังพับในพิม1มาไหนพิม1นึง1 c เียขอพีใครยังไม่ซื้อเสื้ออ่าแฟนจอบยังซื้อไอยู่ไหมครับเสื้อมสดเลยเสื้อแฟนกับอ๋อไปแล้ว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 นปแล้วคปแลากไปแล้วไปแล้วไป้อไรแล้วไปแล้วไปแล้ล้ว้วไปแล้วไป้วไป้วอปแ้ไล้วไป้ไป้อปแล้วไปแล้วไปแล้วไ ดูแล้วเช็คิมสุดยอดยังโอเคใครที่ยังไม่ได right ้ด huh? ูก okay. ็ไปดูได้นะครับย้อนหลังทาง AS อ l a y นะครับผมก็รีแคปเอพีเอีเเป็นไงบ้างอะไรให้ให้เขาให้เขาคุยกันดีกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง EP 9เกจะเกิดเรื่องมุ่นๆแล้วจะเป็นเรื่องของพี่กี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพี่เป็นน้องของมันนะไอ้กี้รับเรื่องไว้อดีก็เลยมันก็ต้องแบบมาตามน้องมาดู ก็ได้มาเจอเป็นอย่างเนื้ตึงๆกันเนาะใช่แต่คนตัดไม่พูดอ๋อจริงๆเรียกได้ว่าเกิดจากมิกกี้ความสนความสนมิกกี้แล้วก็ปัญหาจริงๆมันไม่ใช่ความสนหรอกมันเป็นปัญหาของเด็กคนหนึ่งที่ที่แม่อาจจะยังไม่เข้าใจยิ่งคิดว่าเขาไม่โตอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบว่ามันออกมาใช้ชีวิตของเขาเองจนแบบว่าพี่ชายเขาก็เป็นหัวงหงเขาหรักมิกกี้มาก ก็เหมือนมิกกี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทําให้มอนกับโซ่กลับมาคุยกันอีกรอบอ<า>้งกลับมาเจอ,อต้องเรียกว่าต้องกลับได้เรียกว่าตอนนี้คือกล้ามข,ขึ้นแล้วครับโอโเออกลับมาเจอกอีกรอบใช่แต่ว่าคุณเปิดมาด้วยคุณปอนกับคุณคุณโซ่คุยกันเป <c oughs> ็นเรื่อง้านนตัวซึ่งรูปันผมบอยเซนและคุณที่คุณเล่นลูกบาสทีเอสก็คือเปิดมาว่า พี่ยังอยู่เป็นแต่งหน้าก่อนเหรอครับโอเคใช่ตกรอบไปคนหนึ่งครับเดี๋ยวว่าโอเคกลับมาแล้วนี่รอเซอร์บาสรอเซอร์บาสได้เลยครับเดี๋ยวผมผู้ใหญ่ได้ยินไหมครับผู้ใหญ่มีคนรอเซอร์บาสอยู่ครับผมเอออยากได้เซอร์บาสไม่แข็งไม่น่ารูกอันนี้ผมว่าน่าจะเมื่อยน้อยลงครับเพราะว่าเหลืออยู่สามคนก็อาถึงไหนแล้วถึงออ๋ไปที่ ต้นเรื่องต้นเรื่องที่เปิดฟุตบอเมื่อกี้่ะต้นเรื่องที่เปิดฟูนบอก็เหมือนเหมือนเขาจะมาคืนกุญแจบอกว่าจะไม่อยู่แล้วนะจะไปที่อื่นแล้วแล้วบอกว่าเออเดี๋ยวค่าเช่าอย่างวยังถ่ายเหมือนเดิม<ช>คือใจอดีม<ด>ากคือรวยขนาดไหนถัดไปเขาต้องต้องรวยขนาดไหนแล้วก็จนจน,จนแบบว่ามาตามหามิกกี้แล้วก็เขาต้องไปนั่งกินมามา่าเป็น<ไ>ปเออมันเรียกว่าเรียกว่หมี่กึ่สำเร็จรูปดีกว่าใช่ใช่่วมากินมามีคือ่งสำเร็จรูปแล้วแบบเป็นกินด้วยน้ำตา กินด้วยความเร็รีบคืออร่อยเหรอครับนั่นจะไม่อร่อยนะเพราะว่าตอนนั้นจะมันเป็นความรู้สึกการเร่งรีบมากกว่าไม่อยากดูอะจริงๆผมเพิ่งดูเพิ่งสตรีมวันนี้มาสวิชแล้วแบบว่าดูรีแคปใช่เพราะผมเพิ่งมาดูไงผมรู้สึกว่าในในในฐานะที่เป็นคนดูเองผมดีดักนั่นยิ่งดีเลยตอนคุณเล่นเข้าซีนคุณเนักกันปะเป็นดักเข้าจูบสองคนคือดักมากใช่ชอบโซนจังหวัดนะตัวผมเองก็อึดอักแล้วเป็นอะไรคือไม่พูดสักที คืไม่ไม่เนี่ยพูดแน่ ใช่เหรอไหมมันมีจังหวะที่ผมมาตัดสินใจจะพูดแล้วเหมือนกันต่บางอย่างที่จะบอกแต่ว่าม่อนมันถามนักอื่นมาก่อนมาดีมันจะทำให้เราไม่กล้าพูดจริงเปล่าจังหวะแรกจังหวะสองคุณก็ไม่พูดนะเนี่ยครับมีคนบอกว่าอีพีเก้าขอบัตรทุบหลังโซ่ค่ะเป็นโซ่อะไรครับเดี๋ยวคขายแต่แต่นอกจากนอกจากโซ่แล้วคือผมอยากทุบหลังม่อนเหมือนกัน <laughs> เพราะมันเขาจะพูดแล้วแล้วก็ไปพูดขัดเขาว่าแบบเออแล้วมิกกี้อยู่ไหนใช่ไหม <laughs> เออคุณไปพูดขัดเขาแล้วคุณก็ไปถามเขาตอนที่เขาไปส่งคุณที่ชมบุรีอ่ะที่บ้านเนี่ยตอนสุดท้ายแล้วแบบเขาก็ปากแข็งนะไม่อยอมบอกสักทีหนึ่ง <c oughs> เออประมาณนี้ใครจริงๆรมันมีอินดีเทลเยอะก,กว่านี้ใครอยากไปดูย้อนหลังก็สามารถไปดูได้าทาง a, a, a K s สเนาะแต่ว่าเรามาพูดถึงวันนี้กันดีกว่าวันนี้วัวนอะไรวันนี้มันสู้แล้ววันนี้ตอนนี้ทุ่มตอนนี้สี่ทุ่มสิบสองแล้วก็คือใกล้แล้วใกล้จะแบบ ep สิบแล้วใช่แค่ประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้น ใช่ก็คือตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะเพราะว่านีตื่นเต้นมากเพราะว่ามันใกล้จะจบแล้วเนาะมมนมีอะไรที่แล้วความเข้มข้นมันก็มาขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เขามีปัญหากับอีกคนอีกคนนึงก็เข้ามานั่นสิเหมือนคนเพิ่มประเด็นขึ้นอ่ะเออมันมีประเด็นมันมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาแล้วคือใครอยากรู้นะครับวันนี้ต้องติดตามดูได้ทางช่องวันสารเ็บนะครับผมเวลาห้าทุ่มครึ่งครับผมใช่ก็รอดูได้เลยจริงๆแล้วก็ ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า e ีนี้มันก็เข้มข้นแล้วก็มันเหมือนมีเขาเรียกอะไรนะซีเลอร์ไปว่าม่อนจะบอกอะไรโซ่ใช่ปะเอ้ไม่ใช่ม่อนจะบอกเซนเซนจะบอกเซนจะบอกอะไรเดี๋ยวนะเซนจะห้าที่ถามสเหมือนแบบคัดได้อะมันคือไรเซนจะบอกอะไรกับม่อนนะครับแล้วจะได้บอกไปหรือเปล่าก็ต้องมารอดูคือจะเป็นเหมือนกับโซ่หรือเปล่าเวลาคุยกันแล้วมีข่าวะรเออ ตอบใจไม่ตรงกันเฮ้ยเขาเรียกอะไรปากไม่ตอบใจสักทีมารอดูว่าีหรือว่าเซนน่ะเซนจะเป็นคนขับใจหรือเปล่าเออไม่เราต้องดูด้วยว่าตัวมดเนี่ยจะตัดไปหาเซนหรือว่าเนี่ยเนี่ยคนจุดประเด็นนะจุดประเด็นขึ้นเอาจริงๆมันก็พี่พีคมาดูเนี่ยพี่พีคเนี่ยหนังหน้าโรงเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสสวััดีครบก็เรียกได้เลยว่ารอดูแล้วับในเรื่องมันเข้มข้นมากๆเลยครับผมก็ ED10 แล้วเนาะอยากให้ทุกคนมา ดูเยอะๆแล้วก็ร่วมเออที่สำคัญวันนี้มาร่วมใส่แฮชแท็กนะครับผมวัน EP 10ใช่มันเล่นแฮชแท็กกันเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้มานั่งคุยกันเออดูคุยกันแล้วก็ได้ไปนั่งอ่านแฮชแท็กกันนะครับผมเพาพูดได้ถึง EP 10ไม่หลุดสปอยไม่หลุดสปอยนี่เราไม่หลุดสปอยเลยเนาะไม่มีไม่มีไม่มีไม่ลบเลยไม่ลบเลย อยู่ในตัวอย่างมรถเซลเลอร์นั่นแหละใช่ก็ใกล้แล้วนะครับผมแต่ระหว่างนี้เราก็อะไรนะมาดูรายการรอดูรายการแฉก่อนนะครับผมเขาจะได้เจอพวกเราแน่นอนเลยก็สดๆเลยนะพี่ใช่ตัวเม็ดตัวเม็ดใช่ใช่โอเคก็เนี่ยมีคนบอกว่าทีมเซนต์รอกกันทุกคนขอบคุณมากเลยครับอาจจะได้ซื้อบัตรหลังเซนต์กันเฮ้ยได้หรอต้องดูกัน ดูมาดูทิมเซนทิมโซทิมฟนเรียเลยครับครับผมที่คุณสวัสดีครับสวัสดีครับที่คุณสวัสดีครับสวัสดีครับผมพร้อมปอบน้องเซนโอเคเราดูรายการแชร์ได้เลยนะครับผมสำหรับไลฟ์นี้นะครับพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไม่ขอช้างไม่ขอมาขอลาไปก่อนนี่ไดุ้งนี้มาจากตอนอยู่ร้านวันนะครับโอเคผมบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ นี่ขอบคุณพี่หมิงที่เปิดเพลงเทสมีว่ะเอ้ยใช่พี่เปิดเพลงเราให้ด้วย,ยนะ